เจริญพรญาติโยมทุกคนนะ วันนี้ก็ได้มา มีโอกาสให้ข้อธรรมกับพวกเราที่นี่ อีกครั้งหนึ่งนะ ก็ เป็นการให้ข้อธรรม ที่เป็นคำของพระศาสดาของเรา ที่เรียกว่าพุทธวจนะ นะ นั้นพุทธวจนะเนี่ยเป็นคำตรัส ที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระศาสดาที่อยากจะขึ้นให้ดูนะ ว่า ในหลักฐานที่เก่าที่สุดในโลกนั้น สืบทอดกันมา สองพัน กว่าปี นะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง เป็นใบลานอักษรขอมและหลักฐานตกมาถึงรัชกาลที่ห้าเป็นพระไตรปิฎก ที่เป็นรูปแบบหนังสือครั้งแรกในโลกที่รัชกาลที่ห้าดำริธรรม โดยนิมนต์ภิกขุมาร้อยกว่ารูป ชื่อพระไตรปิฎกจปรอักษรสยามลศหนึ่งหนึ่งสองซึ่งใช้เป็น ต้นฉบับในพระไตรปิฎกภาษาไทยทุกสำนักในวันนี้นะ ในนี้พระศาสดาได้ตรัสว่า อนุชานามิภิกขเวสกายะนิรุตติยาพุทธวจนังปริยาปุนิตุนติ คือเราอนุญาตให้ภิกขุทั้งหลายเล่าเรียนพุทธวจนะ ตามภาษาเดิมนะ ตามคำของตถาคต นะอย่างเดิมนั่นเองนะ นั้นพระผู้มีพระภาคนะ อนุญาตให้ภิกขุเนี่ยเล่าเรียน พุทธวจนะนะ อนุชานามิก็คืออนุญาต สักยะแปลว่าของตน นะอนุชานามิภิกขเวสักยะนิรุตติยาพุทธวจนังปริยาปุนิตุนติ นะ ดังนั้น คำนี้เป็นคำที่พระศาสดา ทรงพระบัญญัติด้วยพระองค์เอง นะ เราไปดูหลักฐานในสมัย รัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่หนึ่งใน หลักฐานที่เป็นพงศาวดารในสมัยกรุงศรีอยุธยา ในหนังสือฉบับนี้ นะ ได้กล่าวถึงพุทธวจนะ นะ อยู่หลายตำแหน่ง นะ แล้วก็บอกว่าพุทธวจนะช่วงนั้นเหลืออยู่เพียงประมาณห้าประเทศ ในประเทศแผ่นดินไทยคือสยามมลานประเทศ ของพระเจ้าแผ่นดินมัทราชเขมราชคือกัมพุช รามันราชคือหงสาวดี นะและประเทศพม่าคืออังวะผูกาม จากนั้นหลักฐานตรงนี้ รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยยืมพระไตรปิฎกจากประเทศลาวและรามันมา นิมนต์ภิกขุมาสองร้อยกว่ารูปเมื่อปีสองสามสามหนึ่ง มาช่วยกันลอกพระไตรปิฎกใหม่ทั้งหมดเพราะหลักฐานถูกทำลายหมด นะ ใช้เวลาห้าเดือน งานนี้เสร็จ นะ กระทำกันที่วัดพระศรีสรรเพชญคือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ปัจจุบัน หลักฐานตรงนี้ตกมาถึงรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่ห้าจึงจัดทำเป็นพระไตรปิฎกที่เป็นรูปแบบหนังสือครั้งแรกในโลก เทคโนโลยีในการทำหนังสือเข้ามาประเทศไทยพอดี รัชกาลที่ห้าก็ได้ทำแจกไปห้าร้อยกว่าอารามทั่วประเทศ และแจกไปสองร้อยหกสิบกว่าแห่งทั่วโลกเพื่อต้องการกระจายคำสอนของตถาคตนั้นให้ประชาชนเข้าใจ นะแล้วก็คนทั่วโลกได้รับรู้ <coughs> พระไตรปิฎกตรงนี้ ยังเป็นภาษาบาลีอยู่ เราก็ยังอ่านไม่รู้เรื่องนะอย่างเช่น ปานาติปาตาเวรมณีเราก็อาจจะแปลไม่ได้ว่าเอ๊ะแปลว่าอะไรอทินนาทานาเวรมณีนี่คือลักษณะของพระไตรปิฎกจปรอักษรสยามรศหนึ่งหนึ่งสอง นะ ทำเมื่อปีสองสี่สามหนึ่งถึงสองสี่สามหกใช้เวลาห้าปี ของรัชกาลที่ห้านี่ใช้ห้าปีเปลี่ยนจากอักขระขอมสมัยรัชกาลที่หนึ่งมาเป็นอักขระสยาม เพราะทุกประเทศเขาจะมีอักขระของประเทศเขาเอง ขอมก็จะมีอักขระของเขาลาลาวก็จะมีอักขระของลาวศรีลังกาก็เป็นอักษรสิงหล ทางฝรั่งก็เป็นโรมันสคริปต์อย่างนี้ทางลาวก็เป็นอักษรสยามนะ จากนั้นเนี่ยหลักฐานในรัชกาลที่ห้าเนี่ย ตกทอดมาถึง ยุคประมาณ รัชกาลที่ เจ็ดแปด ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาแปลภาษาไทยปัจจุบัน เสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย เป็นพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยครั้งแรกที่เราอ่านกันรู้เรื่อง นะ เท่ากับว่ามีภาษาไทยอ่านรู้เรื่องเนี่ยประมาณหกสิบกว่าปีที่ผ่านมานี่เอง นะดังนั้นคำของตถาคตเนี่ย ก็เลยยังไม่ค่อยกระจายไปทั่วประเทศนัก นะ เพราะแต่ก่อนเป็นบาลีคนที่จะรู้บาลีก็มีไม่มาก ก็เลยยังไม่แพร่หลายมากนะ ทีนี้ก็ให้ดูหลักฐานในสมัยรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่สี่ได้พระราชนิพนธ์หนังสือ และมี การระบุเกี่ยวกับเรื่องพุทธวจนะด้วยอีกเหมือนกัน นี่เป็นหนังสือพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่สี่นะ แปลโดยสมเด็จพระสังฆราชนะ อันนี้พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สี่แล้วก็ของสมเด็จพระสังฆราชนิพนธ์ด้วยแล้วก็แปลของรัชกาลที่สี่ด้วย นะ อันนี้ก็คือคำที่รัชกาลที่สี่ได้ นะเขียนเอาไว้ว่าคนพาลพวกอมิตทายาทเหล่านั้นใช่คนรักศีลไม่เป็นคนมีศีลเป็นที่รัก ก็จะพึงน้อมธรรมะไปตามปรารถนาผันผายเยื้องย้ายธรรมะไปตามปรารถนา เอาพระนามพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นบรมศาสดาเข้าอ้าง ว่านี่คำพระพุทธเจ้านี่พุทธวจนะดังนี้ มีการปลอมปนคำพระศาสดามานานแล้ว ดังนั้นผู้นำประเทศของเราทุกยุคพยายามจะปกปักรักษาคำของตถาคตที่ออกจากพระโอษฐ์ วจนะแปลว่าคำพูดที่ออกจากปากพุทธะคือชื่อของพระพุทธเจ้าหนึ่งในชื่อของพระพุทธเจ้า ชื่อแทนพระเจ้ามีหลายสิบชื่อนะตถาคต สมณโคตมะอย่างนี้อ่า ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะนี่ชื่อเต็มอย่างนี้อ่า ดังนั้น พุทธะก็เป็นหนึ่งในชื่อของพระพุทธเจ้าพุทธวจนะนะอย่างในพระสูตรที่อนุชานามิภิกขเวสักยะนิรุตยาพุทธวจนังปริยาปุนิตุนติ เราอนุญาตให้ภิกขุทั้งหลายเล่าเรียนพุทธวจนะตามภาษาเดิมหรือตามสำเนียงของตนของตน นะ แม้ถ้อยคำของตนเองมีโทษอยู่ไม่ควรเชื่อไม่น่าเชื่อก็จะพึงเจรจาว่ากล่าวให้คนที่ขลาดขลาดกลัวบาป เชื่อถือเอาว่าเป็นธรรมเป็นวินัยเป็นสัตถุศาสนาเป็นพุทธวจนะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าคำพระพุทธเจ้าตรัสเทศนาดังนี้ อันนี้ที่รัชกาลที่สี่พระราชนิพนธ์เอาไว้ <coughs> อีกเล่มหนึ่งก็ของรัชกาลที่สี่เหมือนกันนะ เล่มนี้ประชุม พระราชนิพนธ์ภาษาบาลี ก็มีการกล่าวถึงพุทธวจนะด้วยเหมือนกัน นะ ไปดูหลักฐานในสมัยรัชกาลที่ห้า นะ ก็เป็นพระราชนิพนธ์ สมัยรัชกาลที่ห้า ในหนังสือเล่มนี้พระราชวิจารณ์นะ ก็มีการกล่าวถึงพุทธวจนะอยู่สองตำแหน่ง นะ รัชกาลที่ห้ามีพระราชหัตถเลขาในหนังสือ เล่มนี้ ทรงมีมาไปกับสมเด็จพระมหาสมณเจ้า นะ ในหน้าหนึ่งร้อยสองและหนึ่งร้อยเก้านะก็ได้กล่าวถึงพุทธวจนะ นะ อีกสองตำแหน่งเช่นเดียวกัน นะ ที่ให้ดูตรงนี้เพื่อให้เห็นว่า พระมหากษัตริย์ไทยบุรพกษัตริย์ไทยของเราและผู้นำประเทศทุกยุคเนี่ย รู้จักพุทธวจนะมาตลอด ทุกยุคทุกสมัยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยรัชกาลที่เจ็ด มีการตราในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่สี่สิบสี่หน้า สามพันเก้าร้อยสามสิบเก้า วันที่สี่มีนาคมสองสี่เจ็ดศูนย์ บอกประเทศสยามจักเป็นคลังพระธรรมของโลก รักษาไว้ซึ่งพระพุทธวจนะสิ้นการหาที่สุดมิได้ นะ ดังนั้นถูกกฎหมาย เป๊ะ นะ เราต้องช่วยดำรงรักษาพระธรรมและเป็นนโยบายของประเทศชาติของเรา สถาบันหลักศาสนาของชาติ คำของตถาคตที่ออกจากปากพระองค์โดยตรงเป็นคำที่เป็นอากาลิโกไม่มีข้อผิด นะสืบทอดกันมา สองพัน กว่าปีอย่างน้อยหลักฐานปัจจุบันนี้ เก่าที่สุดที่ทอดไปก็คือในยุครัชกาลที่หนึ่งแน่นอน จากยุคยุครัชกาลที่หนึ่งนั้น ที่ยืมจากประเทศลาวรามันคือดินแดนสุวรรณภูมินั้น สืบทอดมาประวัติศาสตร์เนี่ยเช็คไปได้ก็คือ สุดที่พระเจ้าโศกมหาราช ที่อินเดีย ยุคพระเจ้าโศกมหาราชเนี่ยอยู่ประมาณปีพศสองร้อยกว่ากว่า ในปีสองร้อยกว่ากว่ามีการกระจายคำสอนทางพุทธศาสนาไปประมาณเก้าตำแหน่งทั่วโลก ที่สำคัญมาในดินแดนสุวรรณภูมิและศรีลังกา ดังนั้น ประเทศในแถบสุวรรณภูมิที่ได้คำสอนทางพุทธศาสนามาเนี่ยมาครั้งแรกจากยุคพระเจ้าโศกนั่นเอง ประมาณปีพศสองร้อยกว่ากว่า ดังนั้นเท่ากับหลักฐานปัจจุบันเนี่ยเป็นหลักฐานที่ตกทอดกันมา สองพัน กว่าปี ไม่ไม่ได้ขาดตอนเลยนะอันนี้ก็จะแสดงหลักฐานทางโลกให้พวกเราได้เห็นได้ทราบ ในช่วงยุครัชกาลที่แปดหลวงเทพดรุณานุสิทธิ์นะก็ได้พูดเรื่องพุทธวจนะอีกเช่นกันในหนังสือเล่มนี้ นะ มาถึงยุครัชกาลที่เก้า ก็มีการกล่าวถึงพุทธวจนะในราชกิจจานุเบกษา ฉบับพิเศษหน้าสิบหกเล่มที่หนึ่งร้อยสองตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด วันที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็มีการกล่าวเรื่องพุทธวจนะ <coughs> จึงทรงพระราชดำริว่าพระพุทธวจนะอันเรียกว่าพระไตรปิฎกย่อมเป็นหนังสือที่ประมวลพระธรรมวินัย ของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งยังบริบูรณ์และตั้งมั่นอยู่ตราบใด ก็ย่อมเป็นหลักของพุทธบริษัทที่จะปฏิบัติให้เป็นสัมมาปฏิบัติ นะ เพราะนั้น <coughs> หลักฐานต่างๆตรงนี้ได้ ทำการสืบค้นเพราะว่า กระจัดกระจายอยู่ใน ที่ต่างๆ ต้องเข้าไปเช็คใน หอสมุดของหนังสือเก่าของประเทศนะแล้วก็เก็บหลักฐานรวบรวมมาเชื่อมโยงต่อกันเป็นไทม์ไลน์ให้เห็นภาพนะ ดังนั้นเราจะเห็นการสืบต่อว่า สองพัน กว่าปีเนี่ยไม่ได้ไกลเลย นะผู้นำประเทศเราทุกยุคทุกสมัยเนี่ยช่วยปกปักรักษามาตลอด ดังนั้นในปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ขาดสูญไปนะ เพราะว่า พระศาสดาเนี่ยทรงตรัส เกี่ยวกับความขาดสูญของคำตถาคตเอาไว้ เปรียบด้วยกลองศึกของกษัตริย์ท่าสาระหะชื่ออานากะ พระองค์บอกว่ากลองอานากะเนี่ย ของกษัตริย์ท่าสาระหะเนี่ยมีอยู่ กลองอานากะนี้เมื่อตีไปตีไปในที่สุดก็มีแผลแตกหรือลิ กษัตริย์ท่าสาระหะก็หาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกของกลองนั้นทุกคราวไป พอตีไปอีกก็แตกอีกก็ ทำเนื้อไม้ใหม่เสริมเข้าไปอีก พระศาสดาบอกว่าเมื่อทำอย่างนี้ทุกคราวไปในที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไป เหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้น ฉันใดก็ฉันนั้น สุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอนมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เนี่ยเธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง ย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน การทำลักษณะเนี้ยจะเป็นเหตุให้คำของตถาคตค่อยๆอันตรธานหายไป